คุณวิสิตศาสนเที่ยงและคุณอุ้มอิสยา เชิญเลยนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่าน สวยหล่อมาเลยเชิญเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ ตื่นเต้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ ก็คือคนเยอะมากๆ แล้วเราก็ ตื่นเต้นกันมากจริงๆค่ะ
ครับผมพี่วิสิตแล้วครับ
ตื่นเต้นครับ
ได้มาเจอคนก็สดชื่นดีนะครับพี่นะครับ Netflix ทีไทยทีมันวันนี้ถ้าเกิดถามว่าคำนี้เนี่ยเราสองท่านนึกถึงคำว่าอะไรไว้ครับ
ก็ต้องเป็นหนังซีรีส์มันๆค่ะ
หนังซีรีส์มันๆพี่วิสิตแหละครับนึกถึงอะไรดีครับ
ก็ไทยจริงๆก็แปลว่ามันอยู่แล้วนะครับ
ไทยก็แปลว่ามันอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็บอกเลยว่าต้องติดตามผลงานของทั้งคู่ด้วยนะครับขอบคุณทั้งสองท่านครับเชิญถ่ายภาพเลยครับ คุณอุ้มอิสยาหอสุวรรณนะครับและพี่วิสิตศาสนเที่ยงผู้กำกับของเราต้องรอติดตามกันนะครับว่าผลงานของทั้งคู่จะออกมาในรูปแบบไหนแต่เมื่อกี้เนี่ยพี่วิสิตบอกมาว่า มันแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่